New Say Hello โฟร์ เป็นหนังสือวิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นป .สี่ มาเรียนกันต่อในหน้า 56 เลยนะครับนะ เข้าในเนื้อเรื่องเลยครับผม นั่นก็คือให้ read เดี๋ยวให้อ่านนะครับ ask หรือว่า ask ให้ถามนะครับ and และ answer ให้ตอบคำถามนะครับ นั่นก็คือ activities นะครับ แปลว่ากิจกรรมนะครับ เดี๋ยวเมาส์อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคุณครูใส่สีอื่นก่อนนะครับนะ จะได้เห็นชัดเจน activity นะครับ แปลว่ากิจกรรมนะครับ คุณครูไม่ได้เขียนคำแปลไว้ให้ตรงนี้ me แปลว่าฉันนะครับนะคือตัวฉันเอง your brother นะครับ แปลว่าพี่ชายหรือน้องชายของคุณนะครับ your mother นะครับ แปลว่าคุณแม่ของคุณนะครับแหมวันนี้โปรแกรมมันปรับให้เลยนะครับนะพอคุณครูวงกลม เพิ่งเจอวันนี้วันแรกนะครับนะเออดีเหมือนกันนะครับนะเราวงกลมไม่สวยก็วงกลมให้สวยเลย ก็ให้ดูเครื่องหมายถูกนะครับ นั่นก็หมายความว่าตัวฉันเองนั้นนะครับ สามารถเล่นวอลเลย์บอลนะครับ ส่วนพี่ชายหรือน้องชายของของฉันก็สามารถเล่นวอลเลย์บอลได้เหมือนกัน เครื่องหมายถูกนี่คือสามารถทำได้นะครับ ส่วนเครื่องหมายผิดคือทำไม่ได้นั่นก็คือคุณแม่นะครับ ไม่สามารถเล่นวอลเลย์บอล ข้ออื่นก็เหมือนกันนะครับนะ ดูเครื่องหมายแล้วก็มาดูคำถามคำตอบกันตรงนี้นะครับ พอคำถามถามว่านะครับ can you play volleyball นะครับคำว่า can you ต้องมาดูช่องคำว่า me นะครับนะ ช่องคำว่า me you คุณนะครับ can สามารถนะครับ play เล่นนะครับวอลเลย์บอลคุณสามารถเล่นวอลเลย์บอลได้หรือไม่นะครับ เป็นประโยคคำถาม นี่คือคำแปลนะครับคำตอบตอบว่า yes I can นะครับนะใช่ฉันสามารถเล่นได้นะครับ อย่าไปตอบ yes I do หรือ yes I am นะครับนะ เพราะเขาถามด้วย can ตอบ can นะครับ พอมาตรงนี้นะครับ can your brother swim นะครับ เหมือนเดิมนะครับนะขึ้นต้นด้วย can เป็นคำถามนะครับนะ brother ก็แปลว่าพี่ชายหรือน้องชาย your ของคุณ can สามารถนะครับ swim ว่ายน้ำพี่ชายหรือน้องชายของคุณสามารถว่ายน้ำได้หรือไม่นะครับนะนี่คือคำแปล ถ้าได้ก็ yes he can นะครับนะหรือ no he can't หรือว่า no he cannot นะแล้วแต่จะตอบ แต่อันนี้ให้ตอบตามนี้นะครับนะตามตาราง ตามตารางนี่เรามาดูพี่ชายน้องชายนะครับว่ายน้ำนะครับนะก็อ่านี่นะครับ เครื่องหมายถูกก็ yes he can Can your mother play baseball นะครับ มาดูที่คุณแม่นะครับ คุณแม่สามารถเล่นเบสบอลได้หรือเปล่านะครับ นี่เบสบอลขีดเครื่องหมายผิด ก็ต้องตอบ no she can't นักเรียนสามารถตั้งคำถามได้เพิ่มเติมอีกนะครับนะอ่าสมมุติว่าจะถามคำถามอ่า play ping pong นะครับนะ ถามว่า can your brother play ping pong นะครับ พี่ชายหรือน้องชายของคุณสามารถเล่นปิงปองได้หรือไม่ ตอบอะไรครับลูกเครื่องหมายผิดอย่างนี้ ก็ตอบ no he can't นะครับ หรือ no he cannot นะครับ หรือถามอะไรอีกครับ ถาม can your mother swim นะครับนี่นะครับ คุณแม่ของคุณสามารถว่ายน้ำได้หรือไม่นะครับ ตอบว่า yes she can นะครับนะ คุณแม่เป็นผู้หญิงก็ต้องตอบ yes she can โอเคนะครับ ดังนี้เป็นต้นนะครับ สามารถตั้งคำถามได้เป็น สิบ กว่าคำถามเลยนะครับ แต่นี่ตัวอย่างในหนังสือเขาทำให้ สามคำถามนะครับผม ไปต่อครับผมนั่นก็คือให้ look ให้ดูนะครับ and และให้ compare นะครับ ศัพท์นี้เพิ่งมาใหม่นะครับลูกๆนะ compare แปลว่าเปรียบเทียบนะครับนะ ให้ลูกๆดูและเปรียบเทียบ เปรียบเทียบอะไรครับก็คือนะครับนะ can นะครับนะสามารถที่ตามมาด้วยประธานได้ทั้งเจ็ดนะครับนะก็คือ you he they นะครับ I he they นะครับ อันนี้ซ้ำกันก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ซ้ำกันนะครับนะก็คืออ๋ออันนี้โทษทีอันนี้คือคำตอบโทษทีครับโทษทีครับนะครับ can นะครับนะประธานทั้ง เจ็ด ตัว อันนี้เขายกมาแค่ สาม ตัว ประธานทั้ง เจ็ด ตัวสามารถนำมาใช้กับ can ได้หมดนะครับนะคำว่าประธานทั้ง เจ็ด ตัวนะครับ ในภาษาอังกฤษนั้นประธานมีร้อยแปดพันเก้าก็จริงนะครับ เมื่อสรุปแล้วมีแค่ เจ็ด ตัวนะครับนะลูกๆนักเรียน นั่นก็คือ I we you they she it นะครับนะ และนักเรียนคงจะแบ่งแยกถูกนะครับนะป .สี่ ว่า I เป็นเอกพจน์นะครับนะ we you they เป็นพหูพจน์และ he she it เป็นเอกพจน์บุรุษที่สามนะครับ I เป็นเอกพจน์บุรุษที่หนึ่งแล้ว can นะครับสามารถตามด้วยประธานได้ทั้งเจ็ดและกริยาต้องเป็นกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับนะไม่ว่าประธานจะเป็นเอกพจน์พหูพจน์ไม่เกี่ยวเลยนะครับกับประธานนะครับนะนั่นก็คือ can you swim นะครับ can he play tennis นะครับ can they dance นะครับแล้วแต่จะตั้งเป็นประโยค เมื่อถาม can นะครับก็ต้องตอบ can นะครับนะ yes ถ้าถาม are you อ่า can you ก็ต้องตอบ yes I can ถ้าถาม can he ก็ตอบ yes he can นะครับ ถ้าถาม can they ก็ตอบ yes they can นะครับ หรือถ้าเป็น no นะครับนะ ถาม can you ก็ no I cannot หรือ I can't นะครับ ถาม can he นะครับก็ต้อง no he can't นะครับ ถ้าถาม can they ก็ no they can't นะครับ โอเคนะครับนะ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัด เขาบอกว่านะครับให้ complete the sentence in the notebook นะครับ ให้ทำประโยคนะครับ ให้สมบูรณ์ลงในสมุดของนักเรียนเองนะครับ แล้วเขาบอกว่า can แล้วก็ cannot นะครับ are the same for you นะครับ นั่นก็คือเหมือนกันนะครับสำหรับนักเรียนแล้วแต่นักเรียนจะตอบนะครับ ว่าจะตอบ can หรือ cannot ไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่นักเรียน แต่ทีนี้พอมาดูประโยคนะครับนะจะตอบ can หรือ cannot นั้นคุณครู จะอธิบายให้นะครับนะ เขาบอกว่าจงทำประโยคให้สมบูรณ์นะครับ ด้วยการเติมสองคำเท่านั้นนะครับ คือ can กับ cannot แล้วเราก็มาดูว่า แต่ละข้อนั้นเขากำหนดเลยนะครับนะว่าต้องตอบอะไรกันแน่ ข้อที่หนึ่งนะครับ Can you dance คุณสามารถเต้นรำได้หรือไม่ ในเมื่อเขาเขียนมาให้นะครับในหนังสือว่า yes นะครับ เราก็ต้องตอบ can อย่างเดียวนะครับนะอย่าไปตอบ yes I cannot อย่างนี้ไม่ได้นะครับนะ I cannot ใช้คู่กับ no นะครับนะอย่าไปใช้คู่กับ yes นะครับ โอเค นักเรียนตรงนี้นักเรียนที่เก่งๆนี่เข้าใจแน่นอน หรือนักเรียนส่วนมาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เข้าใจนะครับนะ อย่าไปตอบ yes I cannot ผิดทันทีนะครับ Can your sister skateboard นะครับ พี่ชายหรือพี่สาวหรือน้องสาวของคุณสามารถเล่นสเก็ตบอร์ดได้หรือไม่ ในเมื่อมี no เห็นไหมครับ ในหนังสือก็มี no มาให้ ก็ต้องตอบ cannot นะครับ หรือนี่คือตัวย่อนะครับ อ่านว่า can't นะครับ can't นะครับ Can Tom speak English นะครับ ทอมเป็นผู้ชายนะครับนะ ทอมนี่คือชื่อของผู้ชายแหม ทอมเป็นผู้ชายฟังดูยากภาษาไทยนะ <laughs> ทอมเป็นผู้ชาย คนชื่อทอมคือผู้ชายนะครับนะ เพราะฉะนั้น yes he นะครับ he can Can Bill and Peter work in space นะครับ Bill และก็ Peter ทำงานในสามารถทำงานในอวกาศใช่หรือไม่นะครับ ตรงนี้นะครับประธานทั้ง Bill และ Peter นะครับเป็นทั้งสองคนถือว่าเป็นพหูพจน์นะครับ เวลาตอบ yes ต้อง yes they นะครับนะ แทนคำว่า Bill และ Peter เป็นคำว่า they นะครับนะ yes they นะครับ they can นะครับ พอ can you play volleyball นะครับ คุณสามารถเล่นวอลเลย์บอลได้หรือไม่ตอบ no ก็ต้อง no I can't นะครับ และนี่คือคำแปล แปลว่าจบหน้าที่ 56 นะครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.